ผมจะเสมอไม่ควรที่จะเล่นนะครับผมแต่ถ้าหากว่าคุณจะเล่นล่ะพี่
เติมเงินเข้าไป ฝากเงินเข้าไป เข้าไปใน giveaway แล้วก็ใส่โค้ด PDN ด้วยนะครับผม
มีโอกาส
มีสิทธิ์ลุ้นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Dragon Lore M4 Hound Medusa Butterfly แล้วก็ถุงมือของชาญวิทย์ผลชีวิน
อ่ะให้พี่เล่นจ็อกเกอร์อีก
โอ้โหคุณชอบอ่ะ
คือกูก็กลัวแหละเอาธงเหมือนเดิมวะ
เอาทุงล้วนไหม
เฮ้ยอี
ทุงล้วนเลย
หรอ
มีพันเท่าไหร่
มี2,000ถ้าจะไม่ผิดนะ 1,500มั้ง1,500กด add case ไปก่อนค่อยเอาออก ปึ๊บ1,500ต้องตามก่อนตามเท่าไหร่นะตาม2,500ใช่ไหม
เนี่ยได้
ประมาณ2,000 2 3,000ต้องตาม
อยู่ที่ว่าเราเลือกตรงไหนถูกแล้วแต่กูว่าถุงมือไอ้โกบสีทองไม่น่าออกอีก
มาถึงเงินไอ้นี่คาราบิดรอ
คาบิดคาบิดรอแต่พวกเราอะรอคาลัมบิด
อ่ะ แล้วพี่คิดว่าจะดวงดีดวงซวยรอบนี้ คือเลือกฝั่งไหนก็หนีว่ะเพราะนั้นต้องย้ำมาวะพี่
ย้ำสวยเหรอ
ย้ำโชคดีดิย้ำดวงดีดิครั้งที่แล้วมันดวงดีใส่เราไง
เหรอ
มันดวงดีชนะเราใช่ป่ะ ครั้งที่แล้วมันนะดวงดีชนะเรา ครั้งนี้เราก็
หน่อย
ดวงดีอีกรอบ
ครั้งที่แล้วเราดวงดีหรือ underdog วะ
ขอครั้งที่แล้วคือมัน underdog แตกถ้าเราเลือก
underdog มันชนะ
underdog เราจะชนะ
เมื่อครั้งที่แล้ว underdog มันชนะเราไป
โอเค
ครั้งเนี้ยอยู่ที่ว่าคุณแปะชอบอะไรดีวะ
เพราะฉะนั้นกูว่าดวงดีชนะรอบนี้
คุณชอบคลาสสิก
คลาสสิกรอบนี้
เหมือนเบียร์คลาสเบิร์ก
เพราะเราเมื่อวานเราพอครั้งที่แล้วในเมื่อวานเอ้ยพอคลิปก่อนหน้านี้เราคลาสสิกไปใช่ไหมครับ
Yeah
และเราแพ้
yeah
รอบนี้เราต้องย้ำคลาสสิกเพื่อมันจะปิงปองกลับมา
ถั่วต้ม
ทงลอยล่ากล่องที่มึงพี่สร้าง
โซ่ หยุดคอมเมนต์ด้วยว่าจงชนะ
โอ้โห
ฮีเมนชุน
ยังไม่
เราคลาสสิกไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เราดีใจดิมาแล้วมาแล้ว
น่าดีใจน่าดีใจอันนี้น่าดีใจเริ่มน่าดีใจ
มาแล้ว บอกแล้วซุงซุงซากุล่า มาแล้ว สุดยอด
ร้องเพลงนะพี่
ชิมเพียเจียนเขา เข้ามาสู่กับพ่อแม่สาย
ไม่ใส่
เมกเลียงซอยป้า
ซอยไม่ก็เรียกซอย
บิ๊กเกิล อุ้ยเฮ้ยเกือบอีกแล้วแปะสูงแม่งเอาเรื่องนะ
มือสั่นไหมเฮีย
วู้ฮู้เก็บเข้าไปเรื่อยเพื่อน บอกแล้วส่งล้วนส่งล้วนนี่ไม่ใช่ส่งธรรมดาเฮ้ยมันเริ่ม
ส่งสาวินส่งสาวิน
มาของเราส่งสตาร์วินเว้ย รักเธอผิดเวลา ว่าไงแปะ ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร จึงไม่ได้เพียงใกล้กัน ใครคนนั้นเอ้ อ พอ
มาอยากการบิดพอ
สวย
ชนะเราชนะ
เท่าไหร่ เย้
พอได้พี่
ได้มาประมาณ800 ดอลลาร์800 กว่าดอลลาร์ก็ตีไป 1,000
สัวพี่ ชนะอยากเอาคืนเลยเอาคืนหมดเลย
อัปเกรดนะ
เอาคืนหมดอัฟกานิสถานห้ามเราต้องพูดว่าอัพเลย
ฮะ
เราต้องพูดอัพเลยพี่ต้องพูดว่าอัพอะไรนะ
อัพเตอร์ยำ
อัพตัวยำอร่อย
แดกซะ
ผมบอกเลยอร่อยจริงอัพตัวยำอ่ะพูดเลยแต่ผมชูรสเยอะไงแสบไปหน่อย
โอ้โห47 เปอร์ คุณเอาจริงเหรอ คุณไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่ไหวอยู่ คืน
เราจะไปซ้ายหรือขวาดีคุณแปะ
เชื่อใจพี่มึงทุงมาแล้วอ่ะกูไม่เคยเจอกล่องทุงแล้วมันจะขนาดนี้มาก่อนนะพูดตรงเพลงไหม
มันอยู่ที่ขวาเพราะวันเนี้ยกูไปซ้ายแล้วกูโดนแดก
เชี่ย
จงออกมา ว่าตาม
ว่าพี่
เอาไม่ จงออกมาพูดด้วย
จงออกมา ตบได้ตบเลยตบเลย
จงออกมา
จงออกมา
ทุ่งทุ่ง
ทุ่งทุ่ง
ซาฮู
ซาฮู
ลา
ลา
อย่า พอ นิดเดียวเอง น่าเลือกสัก78 เปอร์
ได้เจอแบบไม่ได้เลยนะ
แต่ไม่เป็นไรไม่ได้ความผิดใครแล้วพอกูไปตอนนี้กูไม่ใช่ตัวอัปเกรดแล้วว่ะ คือพี่จะเก่งตอนพี่อัปเกรดล้วนนึกออกปะ เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ ยาก
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก่อน
ทำแล้วพี่แค่นี้ก็ยากแล้วพี่ มันไม่มีทาง ไม่มีทางเป็นไปได้
ขอบคุณเป็นไง มันได้หมดไปทั้งหมดเลยไงอย่าไปเหลือไว้
เก็บไว้ให้กูเคี้ยวบ้าง31อ่ะ31อ่ะลองดูลองดูอ่ะ
เชียเอ้ยเรากลับมาอย่างนี้แล้วอ่ะ19ไปอัพไปแ
ได้อีก10ได้อีก10ได้เล่นได้อีก10ได้7อยู่ได้7อยู่ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้พี่
ว่าไป
มึงสั่งมันดิ โอ้โหเรียบร้อยเลยพี่
สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ผมอยาก ชักช้า สู้ไหม อย่าไปซีเรียสมัน เพราะเราตีคืนมาบ้างแล้ว อีกไม่นานหรอกตอนนี้เท่ากับลบประมาณ1,800
2,000ได้อยู่
2,000 ก็ ถูกที่แต่ผิดเวลาเว้ย เฮ้ยเริ่มหอมแล้วว่ะ ลดข้าว2 วันเริ่มหอมเนี่ยจ๋าวะ
แจ๋วจริง มึงไม่ได้นี่หรอกมึงไม่ได้ลดค่าหรอกพี่
มา
มึงตอม
อ๋อแมงวันจะตอมกู
ไม่ใช่มึงตอมใจอ่ะ
เชื่อโอเคเจอกันคลิปหน้าเว้ย subscribe ด้วย
จงชนะ